สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว บ้างาน บ้าเงิน ท่านที่เกิดราศีธนู เปิดดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนมกราคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีและสวัสดีปีใหม่สำหรับท่านที่ได้รับชมคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ ในเดือนมกราคมนะคะ ภาพรวมจะอยู่ในด้านดีค่ะ ทำมากก็ได้มาก มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในไม่ช้า ความแน่วแน่เข้มงวดมีทั้งดีและไม่ดี ขึ้นกับสถานการณ์และคนที่เกี่ยวข้อง ทำให้พอเหมาะจึงจะให้ผลดีค่ะ เด็ดขาดในสิ่งที่ควร ปัญญาจะช่วยให้ท่านสำเร็จ เคล็ดลับเสริมดวงแนะนำให้ไหว้พระ ปิดทองพระประจำวันเกิด ปฏิบัติธรรม ทำบุญถวายดิน ที่ดิน สิ่งก่อสร้าง น้ำ เสริมความมั่งคั่งและมั่นคงค่ะ ดวงการงานได้ผลลัพธ์ดีจากความขยัน ทำงานหนัก ปัญหาคลี่คลาย ได้รับการช่วยเหลือ อะไรที่คิดว่าจบไปแล้วจะกลับมาทำประโยชน์อย่างปัง และก็ดังด้วยนะคะ ทำสิ่งดีๆก็จะได้ผลดีกลับมา ไม่ควรทำอะไรร้ายๆ เป็นช่วงถูกจับตาพิจารณา เป็นช่วงของข่าวดี โบนัส ประกาศผล โด่งดังและพุ่งปังในสื่อค่ะ การเงินภาพรวมปรากฏมักจะเป็นด้านดี ได้ผลตอบแทนรวมที่ทำมา ได้เงินจากงาน มีรายได้เพิ่มขึ้น ทำรายได้ได้ดี ยิ่งพบคนมากยิ่งมีรายได้มาก อะไรที่รอให้รออีกหน่อยก่อนจะมาถึงจริงๆค่ะ อะไรที่ทำแล้วดีก็ให้ทำต่อเนื่องกันไป เพราะกำลังจะถึงจุดสำเร็จที่มั่นคงนะคะ ใครโสดอยู่มีเกณฑ์พบรักเพราะงาน เงิน ช่วงสัมมนา เรียนแล้วก็ฝึกฝน มีความสำเร็จทางการเงิน ได้พบรักที่มีค่าต่อใจ พบคนขยัน หาเงินเก่ง ต้องการสร้างครอบครัว ต้องให้เวลากับความรักด้วยค่ะ ใครมีคู่อย่าให้เวลาแต่เรื่องอื่นๆนะคะ รักฟินๆรออยู่ค่ะ แต่เรื่องเงินก็ดีนะคะ ครอบครัวอู้ฟู่ เพราะว่าขยันทำมาหากิน ความรักมีความมั่นคงจริงใจ จงให้คุณค่ากับความรักครั้งนี้ค่ะ สุขภาพแข็งแรง ให้ระวังอุบัติเหตุช่วงเดินทาง ปวดแขน ปวดมือหรือว่ารถเสียนะคะ ให้ระวังว่าความแน่วแน่เข้มงวดมีทั้งดีและไม่ดี ขึ้นกับสถานการณ์ คนที่เกี่ยวข้องทำพอเหมาะถึงจะให้ผลดี เด็ดขาดในสิ่งที่ควร แล้วการมีปัญญาจะช่วยทำให้สำเร็จค่ะ ส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงแนะนำให้ไหว้พระ ปิดทองพระประจำวันเกิด ปฏิบัติธรรม ทำบุญถวายดิน ที่ดิน สิ่งก่อสร้าง น้ำ เพื่อเสริมความมั่งคั่งและมั่นคงนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมกราคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ